สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับช่องเรือโยง Channel วันนี้เรามาพามาดูกันกับวิธีการถ่ายอีกแบบหนึ่งครับตอนนี้เราอยู่ที่ สามแยกวังน้ำวนโดยตรงเลยครับโดยมีวัดพนัญเชิงเป็นฉากหลังครับ วิหารหลังใหญ่ที่เรามองเห็นนั้นก็คือวิหารหลวงพ่อโตครับ ตอนนี้เราพาท่านมาชมแบบ มีวัดพนัญเชิงเป็นฉากหลังครับ เรือของเรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ทางโค้งครับมาจากอำเภอนครหลวงครับเป็นเรือหนักครับลำนี้โป๊ะสูงตึก2ชั้นครับ ก็กำลังค่อยๆเข้าโค้งครับกำลังเริ่มเอียง เราดูให้ดูกันชัดๆเลยครับวันนี้วิ่งแบบติดขอบสนามกันเลยทีเดียว วัดพนัญเชิงก็เป็น background อย่างสวยครับ ค่อยๆเข้าโค้งมาเรากำลังวิ่งตีคู่ไปครับตีคู่กับเรือลากจูงโดยมี เรือโป๊ะตามมากับฉากหลังเป็นวัดพนัญเชิงวัดหลวงพ่อโตครับ เข้าโค้งมาเป็นเรือสีขาวครับวันนี้เป็นเรือขนาดกลางครับ ดูโป๊ะกันชัดๆเลยครับแต่ก็อยู่หน้าโป๊ะห่างกันไม่กี่เมตรครับ รวมกันประมาณห่างกันประมาณไม่กี่เส้นครับน่าจะเป็น1เส้น เข้าโค้งมาแล้วครับ ก็เป็นบรรยากาศอีกวิวนึงครับผมว่าไม่มีใครทำวิวนี้แน่นอนครับนอกจากช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้น ช่องอื่นคงไม่มีใครลงทุนมาทำแบบนี้ครับ นอกจากเรือโยง Channel เพื่อความสุขของทุกท่านคืองานของเราครับ กรุณาชมให้จบนะครับคลิปนี้ ท้ายคลิปมันอย่างมันนะครับ เราจะวิ่งตีคู่นี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเรือลากจูงจะเข้าสู่ทางตรง เราจะให้ชมกันเรือลากจูงกับโป๊ะสลับกันเป็นระยะระยะครับ ชมโป๊ะครับตอนนี้ โป๊ะกำลังเหวี่ยงเข้าโค้งครับ โป๊ะอย่างสวยครับเราก็มาดูเรือลากจูงกันครับ ชมสลับกันไปครับตอนนี้เราก็ผ่าน ท่าโป๊ะ ที่เขามาให้อาหารปลากันครับ ผ่านประมาณ จะพ้นโป๊ะมาแล้วครับ ชมเรือแล้วนี่เราผ่านแยกวังน้ำวนมาแล้วครับทางเลยมาประมาณเกือบ500 เมตรครับผ่านจุดสำคัญมาแล้ว เรือของเราก็วิ่งมาอย่างเรียบนะครับมาอย่างสง่างามครับวันนี้มาอย่างหงส์เลยทีเดียว เราจะวิ่งตีคู่นี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าเรือจะเข้าสู่ทางตรง แล้วเราก็จะไล่ตั้งแต่หัวเรือยันท้ายเรือให้เราชมกันจนไปถึงเรือคัดท้ายครับ ให้ชมกันแบบ เกาะชิดติดขอบสนามกันเลยทีเดียวครับ ไม่มีคลิปไหนที่จะชัดไปกว่านี้อีกแล้วครับสำหรับการถ่ายเรือโยงเรือลากจูงสินค้าครับ โป๊ะกันแบบชัดๆกันเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็วิ่งมาระยะหนึ่งนะครับเกือบจะพ้นโค้งวังน้ำวนมาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะย้อนกลับไปนะครับไล่ย้อนตั้งแต่หัวเรือไปถึงท้ายเรือให้ชมได้ชมกัน เราจะเริ่มย้อนกลับไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังตีคู่ไปอยู่ครับ ตอนนี้โป๊ะของเราเบียดเป็นตรงทางตรงแล้วครับ ผ่านวังน้ำวนมาเป็นที่เรียบร้อย เรือลากจูงของเราก็กำลังเร่ง speed เต็มที่ครับเพื่อเข้าสู่ทางตรง โป๊ะก็มาอย่างสง่างามครับมาอย่างหงครับลำนี้ แล้วก็กำลังจะย้อนกลับไปแล้วนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชม โป๊ะตั้งแต่หัวเรือยันท้ายเรือครับเป็นการไล่กลับหลังครับ ก็ชมเรือลากจูงไปครับ เรือก็กำลังวิ่งไปอย่างสง่างามเชือกตึงทั้งสองข้างเลยครับเข้าสู่ทางตรง โป๊ะก็ค่อยๆเคลื่อนมาครับน่าจะเป็นเรือหนักครับลำนี้ เรือกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดปทุมธานีครับน่าจะไปไกลครับลำนี้เราก็มาไล่ดูโป๊ะกันครับ
23เดี๋ยวรบกวนออกมาลงเชือกโยงให้ผมหน่อยครับ
โอ้โหโป๊ะ อย่าง ชัดเลยครับใหญ่ไม่รู้จะชัดไปถึงไหนครับตอนนี้ คงไม่มี ช่องไหนทำอย่างนี้หรอกนอกจากช่องนี้ครับ ช่องเดียวเท่านั้นครับที่กล้าทำแบบนี้เราก็ไล่มาโป๊ะสองครับไล่มาลำนี้มี3โป๊ะครับไม่มี4โป๊ะ น่าจะเป็นเรือหนักพอสมควรครับ เพื่อใช้ลำใหญ่เป็นลากจูงครับเอาเรามาดูเรือลากเรือคัดท้ายกันครับ เรือคัดท้ายเรามีกี่ลำครับ โอ้คล้ายๆมันจะมี2ลำครับลำนี้ น่าจะต้องใช้งานหนักแล้วครับถึงมีเรือลากจูงเรือคัดท้าย2ลำปกติเขาจะใช้กันแค่ลำเดียวครับ เรือลากเขาจะใช้ประมาณหลายลำครับแต่เรือคัดท้ายเขาใช้ลำเดียว แต่คลิปนี้มี2ลำครับโอ้โหเรือเล็กกับเรือใหญ่สลับกันครับ ใหญ่อยู่ฝั่งเราครับเล็กอยู่ฝั่งนั้น โอ้น่าจะหนักน่าดูครับถึงใช้เรือคัดท้ายถึง2ลำ เรามาดูที่คัดท้ายกันครับที่คัดท้ายของเรา กำลังเร่งเครื่องครับ โอ้ควันโขมงนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับที่คัดท้ายของเราจะ ถอดออกลำหนึ่งครับเอาลำใหญ่ออกครับเขาเหลือไว้แต่ลำเล็กครับ ลำใหญ่ก็หมดภารกิจครับสู่ภารกิจวันนี้ ปลดเชือกเรือครับเหลือแต่ลำเล็กครับลำเล็กก็ทำภารกิจต่อไปครับ เป็นไงบ้างครับคลิปนี้เราก็จัดให้เต็มที่ครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ หวังว่าท่านคงจะชอบคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ